มึงถ่ายโปรแกรมอะไรในเกมอะ เดี๋ยวกูถ่ายได้เป็นชั่วโมงยังถ่ายได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเพื่อนกันนะเว้ย
<laughs> วนผิว อยู่อันยอง
เฮีย
จะร้องไห้ท่าน บวกแม่งบวกแม่ง ไปแล้วลาบอสไปแล้ว
เอ้ยรู้ได้ไงรู้ได้ไง
ไอ้กูรู้เลย
นั่นนั่นนั่นนั่
รู้รอไอ้สัตว์
น สู้ไอ้สัตว์สู้
กูสู้ไอ้สัตว์กูสู้
เป็นไรสู้ได้เออ
เหี้ยรถแม่งแรงจริงกูยอมเลย
All right, let's move out.
ไอ้โฟกมาดิโฟก
โอ้
ฮะ
มาดิ
ยังไง
ฮะ
เออมาแล้ว
กูไม่ไปเล่าไอ้เหี้ย
ไอ้โฟกเป็น ไอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แดกเลยชิวๆเลย
ใครจะเป็น
โอ้ยเขียวไปสัตว์ ควยกูวิ่งช้าด้วยไอ้เหี้ย มาแล้วเราบอส
นายทำอะไรอ่ะ
โอ้
นายทำอะไรอ่ะ
ทำมันไงสัตว์
ดูอันยาเขาเปิดมีดด้วยเวย
เปิดโปรอ่ะเฮีย
เปิดโผมึงก็เปิดเลยสัตว์
เปิดที่ไอ้
โอ้ยอะไรวะ อ๋อมึงอย่าไล่ตัวอ้วนเลย ยิงพิวอยู่
เป็น เป็นที่ไอ้
อ๋อมาเนี่ย
อื ม
โอ้ยเกี่ยวมาแล้วเฮียดู
ตายไป
มึงดู
เขารู้
มึงดูแม่งเล่นเนี่ยเฮียเล่นเฮีย
แล้วลามมันโดนฟันได้ไงวะน่ะ
ไก่ไง รอเล่นด้วย เจ็บอีกครั้งก็อยาก
แดกเลยไอ้สัตว์
มีซุปไม่ซุปซุป ตามไปสักคนเลยตามสักคนเลยตาม
มันอยู่ไหนวะ อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างนอกไม่ได้เหรอวะ
อ๋อมึงวิ่งไม่ทันแน่วะ
อ้วนผิวไง
อืม โดด
บอกแม่งไอ้สัตว์
บวกไปเลยเอ้ยยังว่ะสี่สิบบวกสี่สิบบวก
อ้วนผิว
ตายนะออฟตายนะ
ไอ้เหี้ย
บวกมากเลย
โดนเดียแล้วโดนเดียแล้ว
เฮ้ยโดนลุมโดนลุม
เออไม่เป็นแล้วเว้ยไม่เป็นแล้วเว้ย
โดนลมเลย
โอ้ยเหี้ย
กูโดนลม
Okay, let's go.
อืม อืม
เปิดแมงหมาแล้วแมงหมาแล้วเออเตรียมเตรียม
ย่องเบา
ยกเบาไอ้ข้างล่างข้างล่างดูนะดูนะ แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมาแล้ว
เย้
ไอ้เหี้ย ไป ใครไม่ได้ ไอ้เหี้ยไม่รักใครไม่ได้เลย ดูดิ ดูแม่งเลย แม่งมันเด็กเลยไอ้สัส
เป็นอะไรก็ไม่เป็น
แม่งมันเด็กไอ้เหี้ย
ขายแล้ว
อืม
เยซิ่ง
เหี้ยตกเลย ฟันทีละนิดนะฮะวิจะได้ปลอดภัย
มาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โดนฟันรู้โดนไม่ฟันเลย
ไปไหนละ
เฮ้ยอย่ามาหากูดิเหี้ย ไป ไม่เห็น
เดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวโดนลุม
ลายพรางสัตว์ลายพราง
ชิบหายแล้ว
ลายพราง ไอ้เหี้ยลายพรางเลย เฮ้ยตัวเหี้ยวะเนี่ย มันมันอยู่ไหนวะ
ปันเขาปันเขา
All right, let's move out.
ไอ้ต้นสัตว์ทิ้งเพื่อนเลยเลย
โอ้ยไม่อยู่ดิ
ย้อนขึ้นไปด่ามาตรงนี้
เป็นที่แล้วต้องกระโดดไม่ติดไอ้สัส
ไอ้พวกควายเลย โอ้ยเชี่ยค้างโอ้ยค้างค้าง โอ้ยสัตว์ค้างเฮ้ย
อยู่ดีๆก็เดินลงมาเลยล่ะ
มันกระโดดขึ้นไม่ได้ไอ้สัส มันกระโดดไม่ติด เนิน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 
ค้างว่ะเฮ้ย กูรู้จะกู กูรู้ยังวะ
มึงไปไหนวะเนี่ย
เอ้ยกูเอ้ยกูหลุดจังวะเนี่ย เหี้ยจะเนียนเท่าไหร่
ไอ้สัตว์
มาแล้ว ออฟร้องไห้แน่เลยกูว่า ไอ้กูเหี้ย
ไม่มีใครเห็นมึงเลย
โอ้เหี้ยไปเลย มาแล้วไอ้สัส
วิ่งตามทางอย่างเดียวไอ้เหี้ยฟันไม่โดน
กูกูไม่ไม่วิ่งตามไม่ทันโอ้ยเหี้ยกูตายแล้ว สายผิวไอ้สัสสายผิว สายผิวไอ้สัส รู้จักอ่ะสายผิวอ่ะ บวกเว้ยบวกเว้ย ไอ้นั่งไงนั่งไง
ดีก็ดีหนีธนบัตรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
จะร้อง
อ้าวเราจะร้องอะไรจะร้องอ่ะ
ร้อง ร้องเลยสัตว์
All right, let's move out.
เดี๋ยวมาบอกให้ตากถุงเท้าเนี่ยในเครื่อง
โอ้ย ต้นยังไง
อะไรครับชิวๆครับ
นะ ไอ้บั๊กไม่ได้บั๊กยังไงไม่รู้นะ เป็นแล้วแบบไปออฟอ่ะ แทนที่จะได้คิวด้วยติดลบไปสัก
เอ้ยดันนี่เออดันให้เว้ยไปดิ
ทำไมมันเข้าไม่ได้วะเห็นเขาทำกันนะ
เกจำอะไรเนี่ยแหละมึงต้องฟันไปเรื่อยสัสชิวๆ
วันนั้นมีคนดันตูดคนหนึ่งไอ้สัตว์
ไม่ต้องมี
อะไรกูด้านเอง กูด้านเอง
นี่
ไกลแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวโอ้ยอีกนิดเดียว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เอาไว้ ทางแม่งไม่เข้าก็ได้สัตว์ มาบังตาแล้วเว้ย
งอ งอ งอไม่เห็นกู งอ งอด้วยเหี้ย งอ งอ อ๋อหล่อหล่อหล่อ อ๋อหล่อหล่อ หล่อไอ้สัสหล่อ แหม
เสียงเหี้ยอะไร
มาไอ้สัตว์แดงหนูหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยเจ็บไปกูโอ้ย โอ้ยเย็ดเด้อปัด
อ้าวอันยองสี่คนอ่ะ
ออกไปแล้ว
มันมันมีกี่ด่านเนี่ยนิดเดียวเอง
ไอ้ด่านใหม่ด้วย
ทำไมเอาไว้อ่ะ